ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
ฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชุดที่ยี่สิบสาม ขว้าง ขวาน ข้าพเจ้า เขต เขย่ง เขยิบ เขยื้อน แขวน ครก ครบ ครอบ ครั้ง ครับ คราว คริส ครึ่ง คลอง คลาน คล้าย คลื่น คลุก คลุม ควร ควัน ความ ควาย คุณ คูณ เครื่อง เคารพ จมูก จรวด จระเข้ จริง จักร จังหวัด จันทร์ จิ้งหรีด เจดีย์ เจริญ โจทย์ โจร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ